ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชา พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท กับกำไลหินหยกมาให้พี่ได้บูชากัน เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผม สำหรับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่ที่ผมบูชามานี้ก็จะเป็นเนื้อเนื้อแดงชานหมากนะพี่นะ ก็บูชามาทั้งหมดสิบสององค์นะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่า พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศปีหกสี่เนี่ย สุดยอดพิธีปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีดีนะพี่นะ ปลุกเสกในวันไหว้ครูปีหกสี่ครับผมสำหรับพระผงนั่งเมฆ แล้วก็สุดยอดประสบการณ์นะครับผมสำหรับพระผงนั่งเมฆพระผงนั่งเมฆได้ได้เกิดประสบการณ์แล้วนะผมณปัจจุบันตอนนี้ ราคาบูชาก็ยังพอจับต้องได้นะครับผมสำหรับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศปีหกสี่ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผม อากาศบ้านเราณปัจจุบันตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าร้อนร้อนมากครับผมร้อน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 จริงๆครับผม แต่ก็ยังไม่ร้อนเท่าราคาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับผม ผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาณปัจจุบันตอนนี้ราคาทะยานขึ้นสูงทุกรุ่นเลยนะเลยนะผม เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของวัตถุมงคล พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ เนื้อผงแดงชานหมากนะครับผม ในชุดนี้ผมก็จะสุ่มให้พี่ดูนะครับผมสุ่มประมาณสักสี่ห้าองค์นะ จากนั้นผมก็จะเอากำไลหินหยกให้พี่ ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม เห็นไหมครับพี่พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่นะพี่นะ ปลุกเสกในวันไหว้ครูปีหกสี่ครับผม พิธีใหญ่พิธีดีนะพี่นะ และก็สุดยอดประสบการณ์นะผม วัตถุมงคลของพระผงนั่งเมฆนะ ด้านหลังครับผม สวยงามมากครับพี่เป็นพระผงนะครับผม ดูกันใกล้ๆครับผมเป็นพระผงนั่งเมฆนะ เนื้อเนื้อแดง เนื้อผงแดงชานหมากครับผม ดูใกล้ ก็จะสวยงามมากครับผม เห็นไหมครับพี่ พระผงนั่งเมฆ เลื่อนยศปีหกสี่ สุดยอดพิธีปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีดีครับผม ปลุกเสกในวันไหว้ครูปีหกสี่นะพี่นะสำหรับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ก็ต้องบอกได้แล้วว่าสุดยอดประสบการณ์ครับผม สำหรับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ มีติดตัวไว้แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนครับผม เห็นไหมครับพี่สวยงามนะครับ นี่ด้านหลังนะ บริเวณขอบ ก็จะประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับพี่ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่ เนื้อแดงชานหมากนะพี่นะเนื้อผงแดงชานหมากที่ผมบูชามานี้มีสิบสององค์นะพี่นะณปัจจุบันตอนนี้ราคา ของพระผงนั่งเมฆก็ทะยานขึ้นสูงแล้วนะครับผม สวยงามมากครับพี่ ถ้าหากพี่ท่านไหนที่สนใจจะบูชาพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่ก็สามารถติดต่อเข้ามา ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับพี่พระผงนั่งเมฆ ก็ต้องบอกได้แล้วว่าเป็นวัตถุมงคลที่ สวยงามมากนะนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้สำหรับราคาพระผงนั่งเมฆ เลื่อนยศ ก็ยังพอจับต้องได้นะพี่นะ และอีกหน่อยก็จะทะยานขึ้นสูง มากกว่านี้ครับผม เพราะว่าวัตถุมงคลของปู่ทุกรุ่นครับผม ทุกรุ่นและก็ทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็น กำไลหินหยก เบี้ยแก้ รูปถ่ายห้อยคอ เหรียญรุ่นต่างๆพระผงรุ่นต่างๆล้วนแล้วแต่ ราคาขยับขึ้นทุกรุ่นนะครับผม ตามที่บอกไปนะพี่นะ อากาศบ้านเราณปัจจุบันตอนนี้ ร้อนร้อนจริงๆ แต่ก็ยังไม่ร้อนเท่าราคาของวัตถุมงคล ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับผม เห็นไหมครับพี่ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่ เนื้อผงแดงชานหมาก สวยงามมากครับผม เดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอา กำไลหินหยกให้พี่ดูนะครับผม ใน อี พี ที่ผ่านมากำไลหินหยกที่ผมบูชามาทั้งหมด สี่สิบห้า เส้นก็ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่บูชากำไลหินหยกไปนะครับผม สำหรับกำไลหินหยกชุดนี้ผมบูชาเข้ามาให้พี่ๆได้บูชากันอีกเพิ่มเติมแล้วครับผม เนื่องจากมีพี่หลายท่านติดต่อเข้ามาเยอะมากครับผม ผมก็เลยจัด หาบูชามาให้เพิ่มเติมนะครับผม แต่ชุด ที่ผมบูชามาเพิ่มเติมชุดนี้ ทั้งหมด สามสิบ เส้นก็จะมีพี่ๆ เอฟ ซี จองไว้แล้ว ประมาณ สิบเจ็ด เส้นนะพี่นะ สิบหก สิบเจ็ด เส้น ก็จะเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับผม สำหรับกำไลหินหยกนะ ตามที่ผมแจ้งไปใน อี พี ที่ผ่านมานะพี่นะ กำไลหินหยก หลวงปู่ท่านเมตตาปลุกเสกให้ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ อุทยาน ณ ธรรมอุทยาน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผม รายได้จาก การจัดพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และก็ลูกศิษย์ลูกหา บูชาวัตถุมงคลกำไลหินหยกไปใน ในวันพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ท่านเมตตา มอบปัจจัยที่ได้จากการจัดพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และลูกศิษย์ลูกหาบูชากำไลหินหยก ไปให้กับโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ เพื่อที่จะให้ ทางโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้นำ เอาเงินที่ได้จากที่หลวงปู่มอบให้ ไปจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ที่ทางโรงพยาบาลขาดแคลนอยู่นะครับผม สวยงามมากครับพี่ พี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชากำไลหินหยกนะ ก็ยังยังพอมีเหลืออยู่นั้นนะครับผม สำหรับชุดนี้นะชุดที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมผมบูชามาให้อีกเพิ่มเติมเนื่องจากมีคนติดต่อมาเยอะ ชุดใน อี พี ที่ผ่านมาผมเอามาแค่สี่สิบห้าเส้นนะพี่นะ แต่ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ชุดนี้เข้ามาใหม่ครับผม เข้าผมบูชาเข้ามาใหม่อีกสามสิบเส้น แล้วก็จะมีพี่ๆที่จองไว้ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เส้นประมาณนี้นะพี่ ก็จะเหลืออีกนิดหน่อยครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา กำไลหินหยก สำหรับกำไลหินหยก ผมก็ยังเปิดบูชาในราคาเดิมนะผมราคา บูชากำไลหินหยกเส้นละสองร้อยจัดส่งฟรีเหมือนเดิมครับผม เนื่องจาก ใน อี พี ที่ผ่านมาผมได้เปิดบูชาให้พี่ไปในเส้นละสองร้อย สำหรับใน อี พี นี้ที่บูชามาใหม่ผมก็ขออนุญาตเปิดในราคาเดิมครับผม สองร้อยจัดส่งฟรีแล้วพี่นะสำหรับ กำไลหินหยก แต่สำหรับ วัตถุมงคล พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่สุดยอดพิธีปลุกเสกพิธีใหญ่พิธีดี และก็สุดยอดประสบการณ์ ในชุดนี้ถ้าหากพี่ท่านไหนที่สนใจจะบูชา พระผงนั่งเมฆ เลื่อนยศ พี่ก็สามารถติดต่อ เข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ ผมก็จะเปิดแบ่งพระผงเลื่อนยศนั่งเมฆ เนื้อผงแดงชานหมาก ให้กับพี่ๆได้ใน พาราแบ่งปันนะครับผม ก็เนื่องจากว่าณปัจจุบันตอนนี้วัตถุมงคล ของหลวงปู่ราคาทะยานสูงขึ้น มากครับผม สำหรับพระผงนั่งเมฆตอนนี้ก็ราคาจะแตะพันแล้วนะพี่นะสำหรับรายการนี้นะผม เนื้อผงแดงและเนื้อผงขาว ราคาจะขึ้นไปหลัก หลักไปปลายแล้วพี่ หลักร้อยไปปลายแล้วครับผม อีกหน่อยก็จะทะยานขึ้นสู่หลักพันครับผมสำหรับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศปีหกสี่ เพราะว่าคนตามหาเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้เนื่องจากวัตถุมงคลของปู่ ราคาขยับขึ้นสูงมากครับผม สำหรับกำไลหินหยกถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่อยากจะสนใจที่อยากจะบูชานะ ผมก็ยังมีเหลือให้นิดหน่อยนะพี่นะกำไลหินหยก ก็จะเหลืออีกประมาณสิบ สิบสี่เส้นนี่เดี๋ยวพี่ประมาณสิบสี่หรือสิบ สิบสามสิบสี่เส้น ที่เหลือจากที่พี่ๆจองนะ ใน อี พี นี้ผมได้บูชามาเพิ่มแค่สามสิบเส้นนะพี่นะ ของเริ่มหายากแล้วครับผม ผมก็ได้บูชามาเพิ่มให้อีกสามสิบเส้นแต่ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ที่จองไว้ ประมาณสิบกว่าเส้นแล้วครับผม แต่ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชากำไลหินหยกนะผมขออนุญาตเปิดบูชาในราคา ราคาเดิมใน อี พี ที่ผ่านมาครับผมก็คือผมเปิดบูชากำไลหินหยกใน ในราคาเส้นละสองร้อยจัดส่งฟรีนะพี่นะ กำไลหินหยก ผมเปิดบูชาเส้นละ สองร้อยจัดส่งฟรีนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าท่านที่บูชากำไลหินหยก ก็ได้ทั้งบุญและก็ได้ทั้งความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะครับผม เนื่องจาก วัตถุมงคลกำไลหินหยก ที่ธรรมอุทยานจัดสร้างขึ้นในวัน พิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ และก็ลูกศิษย์ลูกหาได้บูชากำไลหินหยก รายได้จากการจัดพิธีอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และรายได้จาก ที่ลูกศิษย์ลูกหาบูชา กำไลหินหยกในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไป หลวงปู่ท่านเมตตามอบให้กับทางโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ เพื่อที่จะให้ทางโรงพยาบาล ได้นำ เงินหรือได้นำปัจจัยที่ได้ที่หลวงปู่ท่านมอบให้ ไปจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ที่ทางโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ขาดแคลนอยู่นะครับผม จัดหาซื้อเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้รักษาคนป่วย ที่เจ็บป่วยได้ อย่างทันและ อย่างทันท่วงทีและก็ ทันสมัยนะครับผม โอเคนะพี่นะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ สนใจที่อยากจะบูชาวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็น พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ ปีหกสี่เป็นเนื้อผงแดงชานหมากนะพี่นะ ถ้าหากสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะผมสำหรับ ที่สนใจที่จะบูชาพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศ เนื้อผงแดงชานหมาก สำหรับกำไลหินหยก ใน อี พี นี้ผมก็ขออนุญาตเปิดบูชาในราคาเดิมใน อี พี ที่ผ่านมาครับผมเนื่องจากใน อี พี ที่ผ่านมาผมแจ้งราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน อี พี นี้ผมก็จะเปิดบูชากำไลหินหยกไว้ บูชาเส้นละ สองร้อยจัดส่งฟรีอีกเช่นเคยนะพี่นะ ถ้าหากพี่ท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ ยังไงผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ